สวัสดีครับ ผมแมน กบินทร์นะครับ บริการรับเช่าพระเหมาพระบ้านในราคาที่ทุกท่านพึงพอใจ หากสนใจสามารถติดต่อผมได้ตามที่ท่านสะดวก ตามที่ขึ้นอยู่ข้างหน้านี้ได้เลยครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับเหรียญหลวงพ่อกุดวัดชะอมนะครับ วัดชะอมเนี่ยอยู่ที่อำเภอนาดีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีเรานะครับ เป็นเกจิยุคเก่านะครับ ยุคเดียวกับหลวงพ่อมาวัดหาดสูง หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา หลวงพ่อสิงห์วัดบ้านโนน ก็เป็นเกจิยุคเก่าอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ได้เข้าร่วมพิธีพุทธาภิเษกวัดราชบพิตรนะครับ ปี 2481 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ชมเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกุดวัดชะอม ว่ากันว่านะครับ ตามประวัติจัดสร้างเมื่อปี 2495 นะครับ ปี 2495 อันนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟ สภาพโดยรวมนี้สวยมากนะครับ สวยมากๆ จัดสร้างแค่เนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างเนื้อทองแดง แต่จำนวนการจัดสร้างเนี่ย น่าจะหลักประมาณ 3,000 เหรียญนะครับ โดยประมาณนะครับในการพบเจอนะ ผมว่าน่าจะแค่ 3,000 เหรียญนะ ถ้าเกิดเกินกว่านี้ก็น่าจะเห็นหมุนเวียนเยอะนะครับ แต่หมุนเวียนน้อยมากๆเลยนะครับ อันนี้เป็นทองแดงผิวไฟกับทองแดงกระไหลเงินนะครับ สร้างแค่ทองแดงนะครับ สร้างแค่ทองแดง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาให้ดูนะครับ พิจารณาเก๊แท้นะครับ ในการเช่าบูชากันนะครับ อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ได้รับพระแท้นะครับ ไปครอบครองนะครับ เพราะว่างานเลียนแบบออกมาได้ฝีมือดีมากๆเลยนะครับ ฝีมือดีมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเริ่มแรกเลยนะครับ คือ หยิบเหรียญนี้เลย เหรียญนี้เห็นไหมสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ นี่ สวยๆเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ และจะให้พิจารณากันนะครับนี่ เหรียญรุ่นแรกนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นปั๊มตัดโบราณนะครับ ปั๊มตัดโบราณนะครับ ด้านหลังจะเป็นแอ่งกระทะนิดนึงนะครับ จะเป็นแอ่งกระทะนิดนึงนะ โดยรวมนะครับ เห็นไหมเนี่ยที่จะปิ้นเลยนะครับ เนี่ยข้างๆจะปิ้นขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ในการปั๊มตัดนะครับ นี่ครับรูเจาะจะเล็กมากแล้วจะมีปิ้นออกมาเลยนะครับ ปิ้นออกมาเลย เดี๋ยวผมจะเทียบข้างตัดให้ดูหลายๆเหรียญนะครับ พี่จะได้จำได้ว่าตัดแบบนี้แท้แน่นอนนะครับ ตัดแบบนี้แท้แน่นอนนะครับนี่ ให้ดูเลยเห็นไหมนี่นะครับ เห็นไหมครับ ร่องตรงนี้ครับ เห็นไหมมีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ มีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตัดต้องเป็นตัวตัดแบบนี้นะครับ ตัดอย่างนี้เลยแท้ดูง่ายเลยนะครับ แบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ จุดของเหรียญหลวงพ่อกุดนะครับ ที่ได้รับกันบอกมา นี่นะครับ เห็นไหมพี่ตัวตัดด้านบนเนี่ย เห็นไหม จะเป็นแบบ ยังไงอะ คือมันเป็นบังคับตัดนะครับ จะไม่หูเหรียญเนี่ยจะไม่โค้งมนนะครับ จะไม่กลมไปเลยนะครับ จะไม่กลมไปเลย จะเหมือนแบบว่าเป็นฉากนิดนึงนะครับ เป็นเหลี่ยมนิดนึง เนี่ยเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะครับ เกิดจาก ตัวตัดที่ถูกบังคับมาอย่างนี้นะครับ ถูกบังคับมาอย่างนี้นะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ตัวเก๊เนี่ยหูเหรียญจะกลมนะครับ จะกลมมนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญไม่ได้เลี่ยม เหรียญไม่ได้เลี่ยมเนี่ยจะพิจารณาง่าย สามเหรียญนะครับ ให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่จะไม่ตรงนะครับ จะไม่โค้งมนนะครับ จะเป็นแบบแบนๆนิดนึงนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ก็คือเป็นจุดหนึ่งนะครับ ในการพิจารณานะครับ เหรียญหลวงพ่อกุดนะครับ รุ่นแรกนะครับ ด้านบนนะ ต่อไปนะครับ ต่อไปจะให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมนะครับ เหรียญที่ไม่ได้เลี่ยมนะ ผมจะให้ดู นี่ ที่พี่สังเกตเห็นเส้นตรงนี้ไหม เนี่ย เส้นนี้ไหม เส้นตัวตัดเนี่ย จะอยู่ตรงหูเหรียญ ตรงจุดล่องตรงหูเหรียญที่จะมาตัวเหรียญเห็นไหม นี่นะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับ ถ้ามีอ่ะแท้เลยนะครับ ถ้ามีแท้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ให้ห่างไว้นะครับ ให้ห่างไว้นะ นี่นะครับ ตัวตัดเป็นตัวตัดโบราณนะครับ ดูง่ายๆ เห็นไหมครีบข้างหลังจะปิ้นออกมา จะไม่ค่อยเหมือนกันทุกเหรียญนะครับ บางเหรียญจะเยอะจะมากจะน้อยนะครับ แต่ต้องมีนะครับ แต่ต้องมีนะครับ เหรียญนี้นะครับ ราคาเช่าบูชากันอยู่ที่ สวยๆอย่างนี้นะครับ 20,000 กว่านะครับ ผิวไฟแดงๆอย่างนี้ 20,000 กว่า บางทีอาจจะถึง 30,000 ก็ได้นะครับ บางทีอาจจะถึง 30,000 ก็ได้นะครับ ส่วนกระไรเงินก็ราคาเช่าหาไล่เลี่ยกันนะครับ ก็ 20,000 กว่า 30,000 กว่านะครับกระไรเงินก็ดีกรีอาจจะขึ้นมานิดนึงนะครับ ส่วนผิวไฟก็ 20,000 กว่า 30,000 ก็ขายกันได้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่าท่านใดมีนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรขึ้น Facebook ให้นะครับ ซื้อตามสภาพนะครับ สวยจริงก็ซื้อราคาแรงหน่อยนะครับ ถ้าสภาพนี้ก็ซื้อ10,000 กว่าบาทนะครับ สภาพนี้ซื้อ10,000 กว่าบาท เพราะอันนี้สภาพนี้ผมขายไปหลายเหรียญมากนะครับ ก็ราคาก็จะอยู่ราวๆประมาณ 16,000 17,000 18,000นะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ แล้วแต่จังหวะนะครับ ก็เกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ ของอำเภอนาดีเรานะ น่าเก็บนะครับ พายุเก่านะครับ บ้านเราก็ราคายังไม่แพงนะครับ ก็หลวงพ่อกุดเนี่ยท่านมรณภาพนะครับ ปี 2501 นะครับ 2501 ส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อกุดเนี่ยที่เล่นหากัน ก็จะมีอยู่2รุ่นนะครับ คือเนี่ยเหรียญรุ่นแรก แล้วก็ รุ่น2ที่ทันหลวงพ่อนะครับ ส่วนรูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายก็มีทันนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้เช่านะครับ ก็พูดถึงเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยก็จะเป็นรุ่น2รุ่น2เนี่ยออกวัดโคกอุดมนะครับ ปี 2500 ก็ยังทันหลวงพ่ออยู่นะครับ มีกระไหลทองกับลมดำนะครับ ก็สวยๆสภาพนี้ก็ 4,000 5,000 นะครับ สวยๆสภาพนี้ 4,000 5,000 นะครับ อันนี้ก็ยินดีรับเช่าเหมือนกันนะครับ สวยๆก็หายากแล้ว อยากซื้อสวยๆนะครับ รุ่น2เพราะว่าราคาไม่แพงอยากเก็บพระสวยเลยนะครับ ส่วนรุ่นแรกเนี่ยก็จะซื้อ ทุกสภาพนะครับ แต่ถ้าลื่นสึกหน่อยก็ไม่ค่อยอยากได้นะครับ อยากได้แบบขั้นต่ำก็เกรดประมาณนี้นะครับ ส่วนอย่างนี้ก็ ถือว่า ระดับเกรด A เลยนะครับ นี่มาเกรด A เลย เก็บได้นะครับ อันนี้เป็นพระชุดเก็บนะครับ ที่เอาออกมาทำวิชาการนิดนึงนะครับ เพราะว่า เพิ่งจะมีเวลาทำนะครับ ส่วนของเลียนแบบเนี่ยเยอะมากๆนะครับระมัดระวังนิดนึง ส่วนในกรณีการเลี่ยมทองมานะครับ พระการเลี่ยมทองมาผมจะบอกว่ายังไงดี ก็จะบอกว่าให้ใจเย็นๆในการพิจารณาหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้นะครับ ไม่ใช่ผมนะครับ อาจจะมีพี่ๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่มีความรู้ในสาย นี้นะครับ หรืออาจจะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญนิดนึงนะครับ ในการเล่นพระเหรียญนะครับ ก็ลองปรึกษาได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผมนะครับ เพราะว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเราก็ได้สะสมมา จากพี่ๆเพื่อนๆครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ก็มาซื้อพระแท้ๆดูนะครับ ผมบอกว่าการที่จะเป็นพระเนี่ยลองเช่าแท้สักองค์ดูแล้วลองพิจารณานะครับ ต่อให้อยู่ในเลี่ยม ถ้าเกิดพี่แม่นจริงๆ พี่ก็ต้องกล้าซื้อ นะครับ ส่วนพระที่เลี่ยมมาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนิดนึงละเอียดนิดนึงนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ในการเช่าบูชานะครับ ผมบอกไว้ว่ามีโอกาสนะครับ อยากให้ศึกษานะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะครับที่ติดตามนะครับ EP หลวงพ่อกุดวัดชะอมนะครับ เดี๋ยวเป็น EP หน้าก็ไม่รู้ว่าจะหาหลวงพ่ออะไรมานะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะได้พระอะไรมาบ้างนะครับ ก็ท่านใดมียินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณมากครับ